เรามาดูครับการ return ค่ากลับใน Action Script ตัวอย่างที่ 1 ครับ ตัวอย่างที่ 1 นะครับ กรณีที่บอกว่าให้ return ค่ากลับนะครับ มีอะไรเพิ่มเติม 1 นะครับ ฟังก์ชันนี้คืออันเดิม เดี๋ยวอันเดิมผมจะขีดสีนี้นะ อันนี้คืออันเดิม เป็นการนิยามนะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า double num นะครับ นี่คือชื่อฟังก์ชัน นี่ก็เดิมนะครับ แล้วฟังก์ชันนี้รับตัวแปรชนิด integer ไอ้นี่ก็เดิม ส่วนตัวเพิ่มคือ ฟังก์ชันนี้ return ข้อมูลชนิด int ออกไปนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ return ข้อมูลชนิด integer ออกไปนะครับ และมีคำสั่งเพิ่มเติมคือคำสั่ง return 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 ค่าอะไร return ค่าอะไรอยู่ในวงเล็บ ค่าอะไรครับ ก็คือค่าตัวแปรนี้ คูณกับ 2 แล้ว return ไปชนิดเป็น integer ส่งกลับไปยังฟังก์ชัน main นะครับ นี่คืออะไรครับ ลักษณะของการ return ค่านะครับ นี่คือลักษณะของการ return ค่า คราวนี้เรามาดู แล้วคำสั่ง return มันมีแรงแค่ไหนนะครับคำสั่ง return มีแรงแค่ไหน เขาบอกว่าคำสั่ง return return statement นะครับ โน้ตเลยนะครับ โน้ตเลยนะครับว่า return statement จะ terminate function นะครับ return statement จะ terminate terminate แปลว่าอะไร แปลว่าทำให้มันตายเหรอ terminator นะครับ แปลว่าหยุดนะครับ เหมือนเจอคำว่า break เจอคำว่า break ใน loop ก็คือหยุด หมายความว่า return ก็คือเด้งกลับไปยังฟังก์ชัน main เลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ หมายความว่าพอเจออะไรครับ พอเจอคำสั่ง return ให้เด้งกลับไปที่ฟังก์ชันที่เรียกเลย อยู่ข้างล่างคำว่า return ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อยู่ข้างล่างคำสั่ง return ไม่ต้องทำอะไร ดังนั้น any statement below return จะไม่ execute เขาก็เลยยกตัวอย่างว่า เจอคำสั่ง return ตรงนี้ปุ๊บ เจอคำสั่ง return ตรงนี้ปุ๊บคำสั่งแสดงนะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็จะไม่ทำงาน นั่นก็คือวิธีการนะครับ นั่นคือวิธีการ คราวนี้นะครับ คราวนี้นั่นคือหมายเหตุนะครับ คราวนี้ในการ return เนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น strict mode strict ก็คือมันเข้มแข็ง มันเป็นซื่อตรง มันอ้อมไม่ได้นะครับ หมายความว่าถ้าบอกให้ return เป็น integer ค่าที่ return กลับก็ต้องเป็น integer มันไม่สามารถแปลงได้เหมือนกันกับการนิยามตัวแปรก่อนหน้านี้ ซึ่งนิยามตัวแปรก่อนหน้านี้เราสามารถที่จะอะไรครับ สามารถที่จะสั่งการเปลี่ยนแปลงชนิดของข้อมูลได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่า return เป็น int นะครับ return เป็น int แล้วตอนที่สั่งให้มัน return ค่ากลับเป็นชนิดอื่นนะครับ ให้มัน return ค่ากลับเป็นชนิดอื่น มันจะไม่ทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงาน นั่นก็คือว่าสั่งให้กลับเป็นตัวเลข ก็ต้องเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ number ก็ไม่ได้ number ที่มันมีทศนิยมนะครับ string ก็ไม่ได้ boolean ก็ไม่ได้ นี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการ return มี 2 กรณีไอการ return มี 2 ข้อระวังและข้อระวังที่ 1 คือคำสั่ง return จะหยุดฟังก์ชัน กลับไปฟังก์ชัน main ทันที กับคำสั่ง return นะครับ ชนิดของข้อมูลที่ return จะต้องเป็นชนิดที่ถูกนิยามเอาไว้ในบรรทัดการนิยามตัวแปรของฟังก์ชันนะครับ การทำ nested นะครับ ที่แปลว่าซับซ้อนหรือรังนกไอ้ตัวนี้แหละ นะครับ สามารถที่จะทำได้ นะครับ สามารถที่จะทำได้ก็คือการเรียกฟังก์ชันซ้อนลงไป นะครับ เรียกฟังก์ชันซ้อนลงไป นะครับทำให้มันเกิดฟังก์ชันซ้อนลงไปก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ เขาก็ยกตัวอย่างนะครับ get name and version นะครับ get version นะครับ แล้วก็ get name นะครับ ดังนั้นฟังก์ชัน นะครับ ฟังก์ชันใหญ่ ฟังก์ชันนอกสุด นะครับ ฟังก์ชันนอกสุดก็คือเป็นฟังก์ชันระดับที่1นะครับ ชื่อว่า get name and version นะครับ ไม่ต้องส่งพารามิเตอร์อะไรเลย ไม่ส่งพารามิเตอร์อะไรนะครับ แต่รับ ตัวอักษรกลับ รับ ข้อความกลับ นะครับ รับข้อความกลับ ส่วนตัวนี้ฟังก์ชัน get name กับฟังก์ชันอะไรครับ get version กับ get product name เป็นชั้นที่2นะครับ เป็นชั้นที่2ซึ่งทำงานต่อเนื่องกัน นะครับ ซึ่งทำงานต่อเนื่องกัน เมื่อมันทำงานนะครับ เมื่อมันทำงาน get นี้แล้วมันก็ return string กลับ เมื่อมันทำงานตรงนี้เสร็จมันก็ return string กลับ นะครับ แล้วนะครับ แล้วจะ return string กลับไประดับใหญ่ยังไง ก็นี่ไงครับคำสั่ง return return อะไรครับ return โอเค ไม่เป็นไรโอ้get product name นะครับ มันก็ส่งเนี่ยแหละครับ string นี่แหละครับ ก็คือคำว่าอะไรครับFlash Player ส่งนี้กลับมาอย่างตัวนี้ เอามาบวกกับวรรค แล้วก็ get version ก็ส่งเลข 10 มาอย่างตัวนี้ นะครับ ข้อความนี้ จะ return กลับไปให้กับอะไรครับ ระดับ ที่ 1 นะครับ ระดับที่ 1 นี่คืออะไรครับ นี่คือ การทำนะครับ การทำฟังก์ชันซ้อน นะครับ การทำฟังก์ชันซ้อน ส่วนพารามิเตอร์ นะครับพารามิเตอร์ก็จะอยู่ในอะไรครับอยู่ในวงเล็บ นะครับอยู่ในวงเล็บ การส่งค่ามี2แบบนะครับ pass by value กับ pass by reference นะครับ pass by value แล้วก็ pass by reference pass by value คืออะไรครับ pass ก็คือส่งข้อมูลกับหรือการส่งข้อมูลให้กัน เป็นอะไรครับ เป็นค่าของ ตัวแปรนั้นๆเลยเช่นคุณเอาเงินให้100บาทเพื่อไปซื้อของก็ pass by อะไรครับ pass by value ส่งกลับไปเลย ไม่ส่งเลข100ไปเลยแบบนี้เป็นต้นส่วน pass by reference reference จากอะไรครับจากบางส่วนหรือบางอย่างของ object เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างตัวนี้ นะครับเรามาดูตัวอย่างตัวนี้ ฟังก์ชัน pass by primitive นะครับฟังก์ชัน pass by primitive ชื่อฟังก์ชันนะครับ ชื่อฟังก์ชันชื่อว่า pass primitive นะครับรับตัวแปร x para และก็ y para เป็นชนิด integer ทั้งคู่เลย ตรงนี้คือ ไม่มีการส่งค่ากลับ นะครับไม่มีการส่งไม่ได้ส่งค่ากลับ คราวนี้ นะครับ คราวนี้ลักษณะของอะไรครับลักษณะของ การ pass by นะครับการ pass by value นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของที่อยู่ข้างล่างนี้แหละ นะครับเรามาดูกันครับ เรามาดูกันในฟังก์ชัน pass primitive นะครับ มีตัวแปร2ตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้ มีตัวแปร2ตัวที่ใช้งานได้ก็คือตัวแปร x para กับ y para x para มีหน้าที่ทำอะไรพอมาถึงปุ๊บให้ทำอะไร ให้ บวกค่า x para เข้าไป1บวกค่า y para เข้าไป1และแสดง นะครับและแสดงค่า x para กับ y para ดังนั้น นะครับดังนั้น พอมาถึงตรงนี้นะครับเราไปดูในหน่วยความจำนะเราไปดูในหน่วยความจำนะหน่วยความจำของ x para กับ y para มี2ตัว นะครับ x para แล้วก็ y para นะครับเขาพาสอะไรมาให้ก็มี2อันนี้แหละ นะครับ จากนั้นครับไอ้นี้เป็นอะไรครับ เป็น ส่วนของฟังก์ชัน x para กับ y para นะครับ รับเข้ามา2อันเอามาบวกเข้าไป1เอามาบวกเข้าไป1แล้วแสดงจบงาน void ไม่มีการส่งอะไรกลับ นะครับคราวนี้ที่ main นะครับที่ main ทำอะไรบ้างที่ main นะครับ นิยามตัวแปรตัวแรกชื่อ x value มีค่าเป็น10นิยามตัวแปรที่2 y value มีค่าเป็น15นี่คือ x value กับ y value ถูกนิยามไว้ที่ไหนครับถูกนิยามไว้ที่ main นะครับมีค่าเป็น10และมีค่าเป็น15นะครับ แล้วนะครับบรรทัดนี้คืออะไรเอ่ย บรรทัดที่ผมชี้ อยู่ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ให้อะไรครับ ให้แสดง x value กับ y value ออกมา ให้แสดง x value กับ y value ออกมา x value ก็คือ10 y value คือ15ดังนั้นมันก็แสดงเลข10กับเลข15ออกมาทางหน้าจอ จากนั้น เรียกใช้ฟังก์ชัน เรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า pass อะไรครับ primitive ส่งอะไรไปครับ ส่ง x value กับ y value ส่ง x value x value มีค่าเป็นเท่าไหร่ x value มีค่าเป็น10 y value มีค่าเป็น15ก็คือตัวนี้แหละครับคือพอมาถึงบรรทัดนี้นะครับพอมาถึงบรรทัดนี้สิ่งที่เขาทำก็คือเขา pass อะไรครับ ค่า x value pass ค่า x value ไปให้ x para และ pass ค่า y value ไปให้ y para X para จึงมีค่าเป็น 10 และ y para จึงมีค่าเป็น 15 ซึ่งมันก็คือค่าที่ปรากฏอยู่ในตัวแปร 2 ตัวแปรที่เรานิยามเอาไว้นี่แหละครับ นะครับ จากนั้นฟังก์ชันนี้พอเรียกใช้ฟังก์ชันปุ๊บ มันก็เอา 10 ไป copy x value copy ไปให้ x para y value ไปให้ y para ก็เอาไปบวกเข้าไป 1 บวกเข้าไป 1 แล้วแสดงออกมา เมื่อบวกเข้าไป 1 ปุ๊บนะครับ เมื่อผ่านพ้นบรรทัดนี้ไปปุ๊บ x para มีค่าเป็น 11 พอผ่านบรรทัดนี้เข้าไปปุ๊บ y para มีค่าเป็น 16 มันก็เลยแสดง 11 กับ 16 ออกมา มันเปลี่ยนแล้วนะครับ x para เป็น 11 และก็ y para เป็น 16 นะครับ แล้วบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายครับ ก็คือบรรทัดนี้ ให้แสดง x value กับ y value ออกมา x value กับ y value ก็คือค่า x กับค่า y ที่อยู่ใน main function คือเลข 10 กับเลข 15 นะครับ นี่คือการ pass by อะไรครับ การ pass by value pass by value จะนิยามหรือการสร้างตัวแปรไว้คนละส่วนกัน ถึงจะชื่อเดียวกันก็ช่างครับ ถึงจะชื่อเดียวกันก็ช่าง แต่มันถูกใช้คนละพื้นที่ มันถูกเรียกใช้คนละในพื้นที่ x para ถูกเรียกใช้บนอะไรครับ บนฟังก์ชัน x value ถูกเรียกใช้บน main แบบนี้ครับ ก็คือการ pass by value จะสร้างตัวแปรเอาไว้ทั้ง main และก็ทั้งอะไรครับ ทั้งฟังก์ชัน การเปลี่ยนแปลงใดๆบนฟังก์ชัน ไม่มีผลกับการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรที่อยู่บน main ถึงมันจะเป็นตัวที่ส่งค่าหากันก็ตามนะครับ